กระบวนการยื่นสินเชื่อของธนาคารอาคารสงเคราะห์แบงก์ส้มนะคะ ในการยื่นกู้ซื้อบ้านในแอป จี เอช บี All Gen เป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ น้องแคปหน้าจอไปนะจ๊ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวยื่นกู้ เขาจะตรวจเอกสารก่อน ตรวจเครดิตบูโร มันจะมีหน้าแอปนะคะ แอปในที่นี้หมายถึงว่าขนาดกระดาษ เอ สี่ มีประมาณ สองถึงสาม แผ่นที่เราเซ็นนะคะ เพื่อที่เขาจะเอาใบเนี้ยค่ะ ไปตรวจเครดิตบูโรของธนาคารธอสนะคะ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เราเช็คเองนะจ๊ะ จะต้องเป็นเวอร์ชั่นของธนาคารนะจ๊ะ เอกสารของผู้ขายซึ่งจะต้องเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย สำเนาโฉนดใบอนุญาตก่อสร้างทะเบียนบ้านถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีส่งตามทีหลังได้ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วัน บางคนแค่ สาม วัน บางคน ห้า วัน บางคนแค่ หนึ่ง วันนะคะ ยื่นคำขอเข้าไปให้เราโหลดแอป จี เอช บี All Gen นะคะ ของธนาคารก็จะดำเนินการประเมินความสามารถในการกู้อีกทีนึง เขาก็จะแจ้งผลการอนุมัติเบื้องต้น ถึงจะส่งประเมินนะคะ ฟังให้ดีนะคะ และมันจะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาในโทรศัพท์ของเรา ระบุว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาประเมินเราในวันไหนให้มาประเมินให้โทรไปที่นี่ที่นี่นะคะ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยสำหรับพี่แต้วนะคะ มองว่าผ่านไปเกินครึ่งแล้ว มีแนวโน้มที่จะผ่านแล้วนะคะ ถ้าประเมินเข้าแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ ไม่นานค่ะ ใช้เวลาประมาณ ไม่เกินอาทิตย์ค่ะ ก็จะอนุมัตินะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรหาเพื่อที่จะนัดเซ็นสัญญากู้นะ แล้วก็จะถามว่าเราจะทำประกันวงเงินสินเชื่อบ้านหรือเปล่าหรือ เอ็ม อาร์ ที เอ เราจะต้องเข้าไปเซ็นเอกสารที่ธนาคารก่อน เราถึงจะสามารถนัดวันโอนที่กรมที่ดินหรือทำในวันเดียวกันก็ได้ มีเช็คอยู่สองใบ ใบหนึ่งเนี่ยให้ผู้ขายนะคะ ใบหนึ่งให้ผู้กู้ สมมติว่า พี่แต้วซื้อบ้านสองล้าน มัดจำแค่ ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ แสดงว่าเช็คที่จะให้ผู้ขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยเขาจะโอนมาที่บัญชีของพี่แต้ว ซึ่งเราจะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสก่อนนะคะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกินนี้นะคะ น่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อเอกสารเยอะหรือว่าไม่พร้อมหรือว่าเอกสารตีกลับไปกลับมา สถานะมันก็จะตีกลับไปกลับมานะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยไม่เกินเดือนค่ะ เร็วสุดบางคนแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความพร้อมของเอกสารเราอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็เซฟคลิปนี้ไว้ใช้นะคะ